คือผมผมชอบมวยอยู่แล้วด้วย แล้วทีนี้ผมมาทำงานอยู่นี่ใช่ไหม ก็เลยชวนน้องที่เนี่ย ว่า อยากสอนพวกเด็กๆ ก็นี่ผมผมสอนอยู่ปีกว่าแล้วจะสองปีแล้ว
พอคนนี้น้องมันซ้อมอยู่แล้ว แล้วพี่ฉุยก็ยังซ้อมมวยมีต่อยอยู่เรื่อย ก็เลยซ้อมกันอยู่สองคน แล้วก็ผมก็ซ้อมด้วย แล้วก็มีน้องๆเขามาขอซ้อม ก็เลย เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็เลยพี่ฉุยก็เลยหา อุปกรณ์เนี่ย เพื่อนๆเขาอะนะเขาก็ดูเพื่อนๆเขาก็ขอสนับสนุนนะ อุปกรณ์ ให้เด็กๆ เขาก็เลย เขาก็เลยได้อุปกรณ์มาทีละเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ยแล้วก็เด็กก็เข้ามาซ้อมเรื่อย อ่าก็มีเด็กหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไป ก็เลยเลยเริ่มเริ่ม เริ่มเป็นค่ายขึ้นมา แล้วก็เลย น้องสัตตาวุธนะครับ อ่า เขาเริ่มเป็นชกจน เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็ มีมีคนมาชวนให้ไปลองต่อยดูที่ราชดำเนินครับ แล้วก็ได้ได้ ได้แชมป์กลับมา
ที่แรกตา ตาก็มาที่นี่แหละ มาที่นี่เลยมันถึงถามว่าจะมาขอ ซ้อมมวยด้วย บอกว่าก็ก็ได้นะก็ดูเขาก็ดูมาที่แรกก็ตั้งใจซ้อมดีแล้วก็อ่าผมพอเห็นก็ก็ตั้งใจซ้อมผมก็หารายการให้เขาชก ก็ชกมาเรื่อย
ไปชกมาหลายรายการ
หลายรายการแล้วครับ
เห็นบอกไปกีฬาเยาวชน
ใช่ครับเป็นของโรงเรียนด้วย เมื่อก่อนเป็นเด็กที่เกเรเหมือนกันนะเกเรเป็นเด็กเกเรแต่แต่ เอ่อตอนนั้นนะพอแต่พอมาเริ่มซ้อมมวยเริ่มดีขึ้น ฝีมือครับ ได้หมดอย่างตาเนี่ยดุดันก็ได้
ตอนแรกผมเรียนอยู่เพชรครับ ไปเรียนอีกแล้วมีเรื่องบ่อยครับ ตอนนั้นอยากมีชื่อครับเลยมีเรื่องทุกวันเลย เรียนได้เดือนครึ่งก็โดนไล่ออกครับ ก็เลยมาอยู่หนองป้อง เข้ามาก็มีเรื่องกับรุ่นพี่ แล้วทีนี้โดนดักหลุมครับก็เลยพาพวกมา แล้วทีนี้ครูเขา ก็รู้ครับ เขาก็ตักเตือนแล้วไปไปมาผมก็มีเรื่องบ่อยจนโดนทำบนเจ็ดแปดรอบครับ ทีนี้ครูก็เลยชวนต่อยมวย ผมก็เลยต่อยครับ เพราะอยากต่อยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็มาเจอพี่เอด้วยพอดีก็เลยต่อยมวยอย่างเดียวครับก็ไม่ค่อยมีเรื่องเพราะ วันๆซ้อมแต่มวยก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย
เป็นยังไงตื่นเต้น หรือเฉย
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
ๆมองดูคู่ชกของเราเป็นยังไงมั่ง
เขาก็มองประสบการณ์เยอะกว่าครับเป็นมวย
อืม
ต้องรอดูบนเวทีอีกรอบหนึ่งครับว่าเป็นมวยกว่าไหมแต่ประสบการณ์น่าจะเยอะกว่า
คิดว่าจะชนะน็อกไหน
ห้าสิบห้าสิบครับ
มวยคู่ที่สามของรายการ เป็นการพบกันระหว่าง ศาสตราวุธ ศิษย์ฉุยใต้หนองหญ้าปล้อง น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ เป็นฝ่าย ธงชัยกิจดำรงวินิตบุตร และ ยกที่ ราววัน
ต่อยหมัดแล้วเห็นเขามีอาการแล้วทีเนี้ยผมต่อยไปเตะท้องเตะเข้าผมก็เลยดูซุปเปอร์บอลมาด้วยไฟนั้นผมก็เลยลองทำแล้วก็ได้ผลจริงครับ เพราะก่อนไฟนั้นเนี้ยผมก็คิดตั้งแต่ว่าจะเตะอันคอยน็อก แต่ไม่รู้จะทำได้เปล่าแต่ผมก็ต้องลอง
ตาเป็นไงบ้างตา
เหนื่อยครับ
เป็นไง
เหนื่อยซ้อมเหนื่อยกว่าอีกโอ้
ชนะชนะ
เตียนขอ
ยกสองใช่ไหมยกสอง
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างรู้สึก ใช้ได้ไหม
ครับ
มา เป็นไงบ้างพี่
ประทับใจครับ เกินคาด
เหมาะ เกินคาด
ตั้งเป้าว่าต้องชนะ
มิน
แต่วันนี้ก็เกินคาดชนะน็อกยกสอง
ก็แกบอกสองไฟต่อยี่สิบกว่าไฟ